สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ เดี๋ยวโจ้สายลุยไปหดผักก่อนนะครับ ใครเข้ามาแล้วติดตามคลิปนี้กันนะครับผม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม สวัสดี FC น่ารักทุกท่านครับ อยู่กับโจ้สายลุยนะครับ ประสบการณ์รอบค่ำกันนะครับ คุณพ่อพ่อแม่ด้วยครับ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านนะครับ คนที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ เดี๋ยวไปเปิดเกาะทางนู้น ทางนู้นกันต่อนะครับผม ใครมาแล้วติดตามคลิปนี้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับ ไปสิเด้อ ส่งพบ เอาไอเดียเข้าไปส่งเพื่อนนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านนะครับ คนที่อยู่ก็ กดผักกันต่อนะครับผม FC น่ารักทุกท่านนะครับที่อยู่บนช่องโจ้ซ้ายเลยนะครับ ใครเข้ามาได้ก็ติดตามคลิปนี้กันเลยนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กับช่องโจ้ซ้ายเลยนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีพ่อแม่ด้วยครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านนะครับ คนที่อยู่ช่องโจ้ซ้ายเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับ คุณยังมีน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้ซ้ายเลยนะครับ ที่อยู่ด้วยกันนะครับผม คือการลาบกันนะครับผม ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ